ไปต่อกันที่เกจิดังภาคใต้ค่ะได้เดินทางไปที่ประเทศมาเลเซียค่ะเพื่อทำพิธีบวงสรวงที่มรณสถานหลวงปู่ทวดขอบารมีปลุกเสกเหรียญรุ่นเจริญพรห้าสิบเก้าค่ะ
ค่ะ
พระอาจารย์พัฒน์อริโยเกจิดังภาคใต้ฉายาเทพสามตาเจ้าอาวาสวัดนาทวีเจ้าคณะอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยคณะค่ะได้เดินทางไปยังประเทศมาเลเซียเพื่อทำพิธีบวงสรวงหลวงปู่ทวดเพื่อขอบารมีในการทำพิธีปลุกเสกเหรียญรูปเหมือนพระอาจารย์พัฒน์อริโยรุ่นเจริญพรเก้าสิบห้าค่ะซึ่งเป็นเหรียญรุ่นแรกให้วัตถุมงคลรุ่นดังกล่าวมีความเข้มขลังหากเป็นข้าราชการก็เจริญด้วยลาภยศมีผู้คนสรรเสริญหากเป็นนักธุรกิจค่ะก็จะทำมาค้าขายมีแต่เจริญขึ้นพร้อมทั้งเจริญด้วยทรัพย์สมบัติโดยทางคณะค่ะได้เดินทางมายังวัดโพธิเจติยารามหรือว่าวัดทุ่งควายตำบลกำปงจีนารัฐเคดาประเทศมาเลเซียค่ะเพื่อทำพิธีบวงสรวงสถานที่มรณสถานหลักที่พักศพหลวงปู่ทวดเป็นหลักแรกค่ะ ต่อจากนั้นทางคณะก็ได้เดินทางไปยังวัดเทพสุวรรณหรือวัดแปลงเพื่อทำพิธีบวงสรวงหลักที่มรณสถานพักศพหลวงปู่ทวดหลักที่สองต่อจากนั้นก็ไปยังบ้านปลักคลาเพื่อทำพิธีบวงสรวงหลักที่พักศพหลวงปู่ทวดหลักที่สามค่ะจากนั้นพาไปที่บ้านประดู่ทำพิธีบวงสรวงหลักที่พักศพหลักที่สี่ค่ะเสร็จแล้วจึงได้พากันเดินทางไปยังวัดไทยประดิษฐารามหรือว่าปาดังไซค่ะเพื่อทำพิธีบวงสรวงหลักที่พักศพหลวงปู่ทวดค่ะซึ่งเป็นหลักสุดท้ายหลักที่ห้าค่ะโดยได้มีการนำเหรียญรูปเหมือนพระอาจารย์พัฒน์อริโยรุ่นเจริญพรห้าสิบเก้ามาขอบารมีจากหลวงปู่ทวดในการจะนำไปทำพิธีปลุกเสกครั้งใหญ่ในราวเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะซึ่งนับว่าเหรียญรูปเหมือนพระอาจารย์พัฒน์อริโยรุ่นเจริญพรห้าสิบเก้ารุ่นนี้ค่ะมีการทำพิธีบวงสรวงแล้วก็ขอบารมีหลวงปู่ทวดเข้ามาประเทศเพื่อมาปลุกเสกเหรียญรุ่นเจริญพรห้าสิบเก้านับว่าเป็นการปลุกเสกในครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นครั้งยิ่งใหญ่ค่ะซึ่งเหรียญรุ่นนี้กำลังถูกนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติแห่กันมาจองพระค่ะจนวัตถุมงคลชุดกรรมการที่วัดนาทวีหมดไปแล้วค่ะหากช้าค่ะเหรียญรุ่นเจริญพรห้าสิบเก้าจะถูกจองล่วงหน้าจนหมดอย่างแน่นอนสำหรับหลักฐานสำคัญตามจุดแวะพักดังกล่าวข้างต้นนะคะก็คือเนินดินหลักดินหรือว่าไม้แก่นค่ะซึ่งบางแห่งก็ได้เป็นการสร้างศาลาหรือว่าวิหารครอบไว้เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้บูชากันด้วยค่ะ
ค่ะ อืม